หมานก็ติดตามกันนะครับผมวันนี้ <laughs> ดันกันยาวๆครับ เอา อุ้ย
อีสานเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกล
ครับก็กราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ อยู่ที่หมายหนองเบนนะครับ ผม นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่อยู่คนละฝั่งนะครับ ผมนะครับ วันนี้นะครับก็ ออกมาสายนิดนึงนะครับ 11 โมงกว่านะครับ ผมนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อ king size เหมือนเดิมนะครับ ผมนะครับ ของค่ายเยาฟิชชิ่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับถุงละ20 บาทนะครับ ผมนะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ผม ทุ่นที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นทุ่นขนเม่นเหมือนเดิมนะครับ ผมนะครับ ขนเม่นนะครับ กินตะกั่วน้อยๆนะครับ บอกได้เลยนะครับ ว่าเอาตะกั่วน้อยๆนะยาวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจัดให้นะครับ ผมนะครับ <laughs> นะครับ วันนี้ผมก็ตกระยะ27นะครับ ผมนะครับไม้ใหม่นะครับ มาเปิดไม้ใหม่นะครับ ตกระยะ27ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ผมนะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ โอ้ยห่อนเด้ครับพี่น้อง ร้อนมากๆเลยนะครับ ลืมนะครับ ก็วันนี้ก็มา ทดสอบหัวเชื้อใหม่นะครับ ทดสอบหัวเชื้อใหม่นะครับ ว่า จะเข้าหรือเปล่านะครับ หัวเชื้อตัวใหม่นะครับ ปีกายนี่ขายดีมากเลยนะครับ ปีนี้ก็ไม่ได้ทำเยอะนะครับทำเท่าเดิมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมหัวเชื้อนะครับ สิหมานบ่หมานนะครับวันนี้ก็ ติดตามนะครับ ติดตาม <laughs> อู้แดดคัก ก็มาลองดูนะครับว่าหัวเชื้อตัวใหม่จะเด็ดแค่ไหนนะครับ <laughs> จะเข้ากันไหมนะครับ วันนี้นะครับ รอชมนะครับผม สิผ่านบ่ผ่านนะครับ หัวเชื้อใหม่ ก็ต้องใช้เวลานี่นะครับเนาะ แต่ว่าไม้นี่บ่ได้ออยไว้นะครับ ต้องใช้เวลา เอาเดินลูกเดิน โดนครับ บินมาเลยครับ <laughs> ปากกาครับปากกา ของแท้ครับปากกาครับนี่ <laughs> ครับปากกาปากกา มันมันครับ <laughs> โอ้ย โอ้ย ผ่านได้จังไดวะ <laughs> โอ้ย พลาดอีกแล้วครับ นี่หยังวะ โอ้ย สิมานหรือบ่มานก็ติดตามกันนะครับผมวันนี้ <laughs> ดันกันยาวๆครับ เอ้า โดน ได้ โอ้ยหน่อยแห้ง <laughs> จี๊ดๆเลย เก็บคือเก่าครับ เก็บคือเก่า เดินลูกเดิน โดน โอ้ย ไซส์เล็กๆครับ เอาไปทอดครับ เอาไปทอด อากาศมัวหมอง อากาศหมองมัว คล้ายๆกับฝนจะตกนะครับ โดน โอ้ ตาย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  ผ่านแล้วผ่านแล้ว เดิน อู้ยบักไงเขาไอ้แสน ขาดไอ้แสน ขาด เออ อู้ย อู้ยบักไงบ่เห็นสโลลงบ่หัน อู้ ขาดไอ้แสนขาด โอ้ย อิหยังวะ โอ้ย ตาย ครับ ก็สายขาดไปนะครับ เมื่อกี้นะครับ <laughs> โอ้ย <laughs> ขาดแล้วครับ ขาดแล้ว โอ้ย ฮ้องใส่โปรแสนนะครับ <laughs> สายขาด ยังบ่ทันฮู้นะครับ ว่าสิแม่นปลาหยังนะครับผมนะครับ ตามกันต่อนะครับผม เปลี่ยนสายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เบิ่งกันต่อนะครับเนาะ บ่น่าสิขาดนะครับ สายก็ใหญ่อยู่นะครับ ขาด เดิน เดินลูกเดิน เดิน โอ้ มาเด้อ มาเด้อ บาด มากินใหม่เบิ่ง มากินใหม่เบิ่ง อยากฮู้คือกันล่ะ ปลาอิหยังกิน โนเซฟอยู่แล้ว <laughs> ร่างกายต้องการปะทะ เดินลูกเดิน เดิน เอา เดิน โอ้ย บ่ติดครับ บ่ติด ปลา ตั้งแต่ขาดมานี่ก็สิเว้าไปเลยบ่ ฝีมืออ่อนไปเลยบ่ เดินลูกเดิน เดิน โอ้ย ปลาบินครับ ปลาบิน <laughs> น้อยแฮงครับผม ทอดกรอบครับ ทอดกรอบคือเก่าครับ เก็บครับ เก็บ เดินลูกเดิน เดินลูกเดิน เดิน อุ้ย เดินลูกเดิน เดินลูกเดิน มา แก้วครับแก้ว พอดีทอดแซ่บๆเลย <laughs> ข้าที่โยนเปลือกในเต็มทุนเสียแต่ท่อนใด โอ้ยตาย เนาะ เดิน ไปแล้ว มันหมานครับมันหมาน ใสสวยนะฮะตัวนี้ เรียกว่าของใหญ่ แต่ของใหญ่เขาครับ <laughs> สวยครับ โอ้ย หลุดครับหลุด <laughs> ผ่านแล้วผ่านแล้ว เดิน อุ้ย ผ่านแล้วครับ <laughs> เอ้ยเอ้ย มันหมานนะครับ มันหมานครับมันหมาน แก้ว ครับก็ได้เวลากลับแล้วนะครับผมนะครับ วันนี้ถือว่าไม่แห้วนะครับ ก็ได้วัดกันอยู่นะครับเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ขาดด้วยนะครับ เพราะว่ามีสัตว์ประหลาดนะครับ มาแอบแฝงนะครับผม นะครับ ก็ไปชมผลงานกันครับ นี่ครับผลงานนะครับเด้อผลงานครับ นี่นะครับผลงานนะครับ ถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ <laughs> นะครับ มือใดป้ากล่องอยากสีดับในยักหน่อยครับ <laughs> โอ้ย นะครับ ครับก็เจอกันคลิปหน้าเด้อนะครับผม คลิปหน้านี้ผมว่าจะมาซ้ำอีก สักรอบนะครับ ว่า ตามหาสัตว์ประหลาดนะครับผมนะครับ คิดว่ามีแน่นอนนะครับ เพราะว่าสายขาดนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่แบบ โตขึ้นอีกสายใหญ่ๆขึ้นนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ยาวฟิชชิ่งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ